อีสาน จัณฑาลประเทศไทย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้รายการ zxkhlup Channel จะมาเล่าถึงการแบ่งชนชั้นวรรณะ หรือว่าการเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิว ซึ่งมีอยู่มากมายกันทั่วโลก หลากหลายประเทศ ไม่เว้นกระทั่งอูกันดา หรือว่าในประเทศที่มีการพัฒนาแล้ว ก็ยังมีการเหยียดสีผิวกันอยู่ การแบ่งชนชั้นวรรณะมีอยู่ทั่วโลกก็จริง แต่ที่มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจน อยู่ที่ประเทศอินเดียคือต้นตำรับของแท้ original ประเทศอินเดียแบ่งชนชั้นกัน โดยการใช้คำสอนของศาสนาพราหมณ์อินดูทำให้ชนเผ่าของอินเดียต้องแบ่งคนออกเป็นสี่วรรณะก็คือ วรรณะที่หนึ่ง วรรณะพราหมณ์ ชาวอินดูได้ทิ้งต่างว่าคนวรรณะพราหมณ์นี่เกิดจากพระโอษฐ์ของพระพรหม มีเครื่องแต่งกายเป็นสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ <laughs> บริสุทธิ์ผุดผ่องว่าอย่างนั้น มีหน้าที่สวดมนต์ให้คำปรึกษากษัตริย์ พวกที่เป็นนักบวชก็จะทำหน้าที่สอนไตรเพท และประกอบพิธีทางศาสนา ในปัจจุบันอาจจะตีความไปถึงนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์และนักการเมือง เครื่องแต่งกายประจำวรรณะก็คือสีขาวอย่างที่ว่าไว้แล้วข้างต้น ส่วนวรรณะที่สอง เป็นวรรณะกษัตริย์ ซึ่ง ทิ้งต่างว่าเกิดมาจากพระอุระของพระพรหม พระอุระก็คือหัวไหล่ ชนชั้นประเภทนี้ก็จะได้แก่ข้าราชการ สืบเชื้อสายมาจากพระอาทิตย์มีสีแดงเป็นเครื่องแต่งกายประจำวรรณะ <laughs> คนที่เกิดวรรณะกษัตริย์นี้ เป็นเชื้อสายมาจากพระอาทิตย์ว่ากันอย่างนั้น ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คนในวรรณะนี้ยกตัวอย่างได้เช่นนักรบที่ทำหน้าที่รบเพื่อป้องกันอาณาจักร รวมถึงพระเจ้าแผ่นดิน นักปกครอง และทหารต่างๆ ส่วนวรรณะที่สาม ก็คือวรรณะแพทย์ ซึ่งเกิดจากพระเพลาของพระพรหม พระเพลาก็คือขา สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะนี้ก็คือสีเหลือง ได้แก่พ่อค้าคหบดีเศรษฐีและเกษตรกรที่มีความร่ำรวยต่างๆ ส่วนวรรณะที่สี่คือวรรณะศูทร เกิดจากพระบาทของพระพรหม ได้แก่ผู้ที่ทำงานใช้แรงงานชาวนา กรรมกร และคนยากคนจน สีของเครื่องแต่งกายก็คือสีดำ เป็นชนชั้นที่ต่ำก็เลยต้องมีสีดำ ห้ามไม่ให้แต่ง สีสันสดใส ไม่ให้มีความสดใสว่ากันอย่างนั้นก็เกิดมาในวรรณะที่ต่ำกว่า <laughs> จะทำอะไรก็ต้องอยู่ที่สี่ ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้ เพราะเป็นแค่ศูทร วรรณะทั้งสี่วรรณะนี้ในประเทศอินเดีย ก็ถือว่าเป็นชนชั้น แต่ ยังมีอีกประเภทหนึ่งซึ่งไม่มีวรรณะ ไม่มีวรรณะก็คือ ไม่เข้ากับประเภทใดเลยทั้งสิ้น อยู่ล่างสุดเขาเรียกว่าจัณฑาล จัณฑาล ก็หมายถึง คนที่มีพ่อแม่ ต่างวรรณะกันแต่กลับมารักใคร่ชอบพอกัน แล้วก็แต่งงานกันขึ้น จึงเกิดมาเป็นคนนอกวรรณะ และมีสถานะทางสังคมต่ำยิ่งกว่าศูทรโอ้ยมีต่ำยิ่งกว่าศูทรอีกครับท่านผู้ฟัง ในอดีตจนถึงปัจจุบัน จัณฑาลได้ดิ้นรนต่อสู้ ขอเข้าไปมีส่วนร่วมในระบบการปกครองทางด้านการเมืองของอินเดียมาตลอด ในช่วงที่อังกฤษเข้ามาปกครองอินเดีย อังกฤษถึงกับต้องตะลึง ในการแบ่งชั้นวรรณะของอินเดีย และให้ความหมายของจัณฑาลว่า ผู้มิควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไม่ควรเข้าไปคบค้าสมาคม มนุษย์ที่เกิดเป็นจัณฑาลจะถูกกดขี่กลั่นแกล้งรังแกจากคนอื่นอยู่เสมอไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อม ครั้งหนึ่ง สำนักข่าวอาจาซีราเคยได้ไปรายงานและเผยชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชนบท ที่อยู่ห่างไกลเป็นที่ตั้งของกลุ่มคนที่เรียกว่า มุสหา แปลว่ากินหนู คนเหล่านี้ได้กินหนูเป็นอาหารมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ชื่อกลุ่มมุสหาตั้งอยู่ทางตะวันออกของรัฐบิหารในอินเดีย เป็นกลุ่มที่อยู่ในวรรณะมหาจัณฑาล คือมหาดาริศ คำว่าจัณฑาลนั้น ก็ถือว่าต่ำแล้วไม่ได้มีชั้นวรรณะอะไรทั้งสิ้นไม่มีใครคบไม่มีใครหาไม่มีใครอยากจะมาสมาคมด้วย แต่มหาดาริด ก็คือมหาจัณฑาล มันแย่ยิ่งไปกว่าจัณฑาลในความหมายของมันนะครับท่านผู้ฟัง มหาจัณฑาลนี่ปัจจุบันยังดำรงชีวิตอยู่ด้วยการจับหนูหอยทากปลา และสัตว์เล็กๆน้อยๆ เอามากินเป็นอาหาร ผู้คน จะรังเกียจเดียดฉันยิ่งกว่าจัณฑาลธรรมดา โอ้โหเขาเรียกว่าซุปเปอร์เซย่าจัณฑาลก็ว่าได้ครับท่านผู้ฟัง หมู่บ้านของมุซาฮานี้ ไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าใช้ เพราะอะไรครับท่านผู้ฟัง ก็เพราะว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าใด หรือหน่วยงานใดกล้าที่จะเข้าไปทำการติดตั้งไฟฟ้าให้แก่กับประชาชนหมู่นี้ ก็เพราะกลัวว่าจะติดเสนียดจันไรจากมหาจัณฑาล จะเป็นกาลกินีก็ว่าได้ครับท่านผู้ฟัง มองเห็นคนเหล่านี้ไม่ใช่คน ประดุจดังเชื้อโรค ที่เข้าไปแตะต้องแล้วจะมีอันเป็นไป เรื่องจริงของจัณฑาลในประเทศอินเดียนั้น ที่มีการแหวกม่านประเพณีมีความเชื่อมีภาพเก่าๆเล่ากันมาเป็นตำนานนั้น จึงมีเรื่องราวเกี่ยวกับจัณฑาลที่ได้บันทึกไว้ เป็นชีวิตจริง ของด็อกเตอร์พริมเอมเบกกา เมื่อครั้งก่อน เด็กชายพิมพ์ ชื่อเต็มแกก็คือ บาบาฮาเฮฟ พิมเรารามจิเอมเบกกา เกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2434 ในวรรณะจัณฑาลที่แสนยากจน ในรัฐมหาราช ของประเทศอินเดีย เป็นบุตรคนที่ 14 และคนสุดท้องของนายรามจิและนางพิมมาใบ พ่อแม่ต้องอดมื้อกินมื้อ ทำงานหนักเป็นกรรมกรแบกหาม ทำทุกอย่าง ที่เขาจะอนุญาตให้ทำ ก็คือคนในวรรณะจัณฑาลจะต้อง มีอาชีพ อย่างเช่น ลอกคลองน้ำเน่า เก็บขยะ แล้วก็เป็นคนใช้ ซึ่งไม่สามารถไปเป็นพ่อค้า ไปเป็นครูไปเป็นช่างตัดผม ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับการเป็นคนเก็บขยะเป็นคนลอกท่อเป็นกรรมกร เป็นคนลอกท่อเนี่ย ท่อน้ำในประเทศอินเดียท่านผู้ชมคิดว่าสะอาดขนาดไหนก็ลองคิดดู กินนี่ต้องตลบอบอวนกันอย่างแน่นอน ขณะที่เด็กชายพิมพ์ไปโรงเรียนนั้นเด็กชายพิมพ์ก็ต้องอดทนกับพฤติกรรมหยามเหยียด ของคุณครูและเพื่อนๆร่วมชั้น ซึ่งเป็นคนวรรณะสูงกว่า คุณครูและนักเรียนไม่ยอมจะให้นั่งเก้าอี้เพราะ เด็กชายพิมพ์เป็นคนวรรณะจัณฑาลไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่งเก้าอี้หรือว่านั่งโต๊ะเรียนได้ จะต้องนำกระสอบไปปูนั่งเรียนเองที่หลังห้อง ต้องแยกออกไปทานอาหารคนเดียวไม่ให้ไปทานอาหารกับคนอื่นเด็ดขาด เพราะกลัวว่าจะติดเสนียดจันไรกับนายพิมพ์ เวลาที่นายพิมพ์จะกินน้ำ ก็ไม่สามารถกินน้ำจากแก้วตรงๆได้ จะต้องวิงวอนขอความเห็นใจแก่เพื่อนที่ใจบุญสุนทาน ไปเทน้ำให้ ส่วนนายพิมพ์ก็ต้องนั่งอ้าปากลองรอให้เพื่อนเทน้ำมาให้ จึงจะสามารถกินน้ำได้ เพราะว่าเด็กชายพิมพ์ไม่สามารถแตะต้องภาชนะที่ใส่น้ำหรือใส่อาหารของผู้อื่น ถ้าไปแตะต้อง ก็จะอนุบาลว่าสิ่งของนั้นเสียติดเสนียดจันไรจากจัณฑาลแล้วผู้อื่นมิสามารถใช้ได้ต่อ ร้ายแรงยิ่งกว่าเชื้อโรคอีโบลาเสียอีกครับท่านผู้ฟัง ที่โรงเรียนของเด็กชายพิมพ์นั้น ครูทุกคนล้วนแต่เป็นคนวรรณพราหมณ์ ไม่ว่าเด็กชายพิมพ์จะเดินไปทางไหนผู้คนก็แตกคือแตกห่าง อย่างกับคาถาแยกน้ำท่านผู้ฟังครับ ถ้าเป็นเราจะอยู่ได้หรือไม่ ท่านผู้ฟังลองคิดดู เวลาเดินไปไหนคนก็แตกคือแหวกออก เหมือนกับไกรทองแหวกน้ำลงไปถ้ำชาละวันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง <laughs> ดูฟังดูก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ไม่มีใครมาเดินชน แต่ จริงๆแล้วจะเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่เด็กชายพิมพ์ยิ่งนัก เหมือนกับตัวเองเป็นตัวร้ายเป็นตัวอสรพิษ ร้ายยิ่งกว่าเชื้อโรคร้ายยิ่งกว่าตัว สัตว์เดรัจฉาน ราวกับเป็นสัตว์นรกอเวจีขึ้นมาเกิดอย่างนั้นเชียว จนได้มีครูอยู่ท่านหนึ่ง ที่ได้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นายพิมพ์ได้รับความช่วยเหลือจากคุณครูผู้ใจบุญคนนี้ที่คอยส่งข้าวส่งอาหารให้กิน และได้อนุญาต ให้เด็กชายพิมพ์หรือว่านายพิมพ์ เปลี่ยนนามสกุล เป็นอัมเบกา เด็กชายพิมพ์ ได้เปลี่ยนนามสกุลจากสักกปานเป็นอัมเบกา นามสกุลอัมเบกาเป็นนามสกุลเด่นนามสกุลดังเป็นนามสกุลพราหมณ์ ผู้คนก็จะได้คิดว่าเด็กชายพิมพ์เป็นคนวรรณะพราหมณ์ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังคิดว่านามสกุลสำคัญหรือไม่ ท่านผู้ฟังลองคิดดูในประเทศไทย ถ้าใครมีนามสกุลดังๆก็จะไม่ติดคุกก็มีนะไปขับรถชนเป็นทายาทของกระทิงทองนามสกุลดีก็ไม่ติดคุก เห็นไหมครับท่านผู้ฟังว่านามสกุลก็มีอิทธิพลมายันประเทศไทย หลังจากที่นายพิมพ์ได้เปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ได้เรียนจนจบ ชั้นม.6 ซึ่งนายพิมพ์นี้เป็นนักเรียนที่เก่งเป็นคนที่ตั้งใจเรียน ด้วยเพราะว่าตัวเองได้ถูกเหยียดหยามและอยาก ให้ตนเองนั้นได้ประสบความสำเร็จไม่มีคนดูถูกดูแคลน หลังจากที่เด็กชายพิมพ์ได้เรียนจบ ก็ได้มีคนได้พาไปหาพระราชาคนหนึ่ง ขอทุนเรียนต่อ จนจบปริญญาตรี และ ได้ไปเรียนต่อปริญญาโท ปริญญาเอกที่สหรัฐอเมริกา ช่วงที่นายพิมพ์ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาก็ได้พบว่า เมื่อตนเองไปอยู่ในประเทศที่เสรีมีเสรีภาพ ก็จะพบว่าไม่มีใครที่รังเกียจเดียดฉันนายพิมพ์เลย เป็นอะไรที่นายพิมพ์ไม่เคยพบไม่เคยเห็น และคิดย้อนไปถึงประเทศอินเดียของตน ที่ถูกรังเกียจเดียดฉัน ยิ่งพวกจัณฑาลหรือว่ามหาจัณฑาลหรือว่าดาริตนี้ สมัยก่อนของอินเดียครับท่านผู้ฟัง คนมหาจัณฑาลจะต้องมีกระถูนและไม้กวาดติดตัวไปด้วย เมื่อเดินทางไปไหน จะต้องกวาดใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดลบรอยเท้าของตน เพื่อไม่ให้ผู้อื่นมาเดินเหยียบย่ำรอยเท้าของตนเป็นเด็ดขาด ถ้าหาก มีใครคนไหน เผลอไปเหยียบ เอารอยเท้าของตนจะถือว่าติดกับเสนียดจันไร เป็นที่ร้ายแรงยิ่งนัก ถึงขั้นจะเป็นอัปยศอดสูกันเลยทีเดียว หลังจากที่เรียนจบ ดร.พิมพ์เอ็มบิก้า ก็ได้กลับมาทำงานรับราชการในประเทศอินเดีย และได้มีส่วนร่วม เข้าไปในการร่างกฎหมาย ที่จะทำให้ คนในวรรณะจัณฑาลนั้นได้มีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้ง มีสิทธิ์เลือกสสว่ากันอย่างนั้น แต่ก็ยังถูกต่อต้าน จากมหาตมะคานธีซึ่งเป็นคนวรรณะพราหมณ์ ผู้ฟังหลายท่านอาจจะเข้าใจว่ามหาตมะคานธีเป็นนักต่อสู้ เกี่ยวกับ สิทธิมนุษยชน แต่จริงๆแล้วมหาตมะคานธีก็เป็นผู้ต่อต้านกฎหมายที่จะให้คนเท่าเทียมกัน เพราะกลัวว่าคนในชั้นวรรณะอื่นจะมีสิทธิ์มีเสียง <laughs> อันนี้ก็เป็นแง่มุมหนึ่งที่ผู้ฟังหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ การเหยียดเชื้อชาติเหยียดชั้นวรรณะไม่ได้มีแต่ในประเทศอินเดียเท่านั้น ในประเทศไทย ก็ยังมีการเหยียด ชนชาติเหยียดเชื้อชาติ ซึ่งคนภาคอีสานจะโดนมากที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่าคนอีสาน กินหนูเป็นอาหารเหมือนชาวทาลิตก็ไม่รู้ จริงๆแล้ว การกินหนูก็ไม่ใช่คนสกปรกแต่อย่างใด เพราะว่าหนูก็เป็นสัตว์ที่สะอาดพอสมควร ชาวไร่ชาวนานั้น เมื่อเสร็จจากหน้านาหรือว่าฤดูการเกี่ยวข้าวก็จะพากันไปจับดักหนูมาทำเป็นอาหาร ซึ่งสมัยนี้กิโลหนึ่งก็200 ถึง 300 บาทกันเลยทีเดียว ไม่ได้สกปรกเหมือนหนูในเมืองกรุง หรือหนูในเมืองดังๆคนที่เหยียดคนกินหนู ก็คิดเอาเองว่า หนูนั้นสกปรก เหมือนกับหนูที่บ้านของตน จึงเข้าใจว่าคนกินหนูนั้นสกปรก คนอีสานจะถูกดูหมิ่นว่าเป็นเสี่ยว เป็นคนชั้นต่ำ เพราะการดำเนินชีวิตแตกต่างจาก คนอื่น อย่างเช่นคนอีสานจะชอบกินข้าวเหนียวกินส้มตำปูปลาร้า ซึ่งคนที่เหยียดก็จะบอกว่ากินปลาร้าจกปลาร้าปลาดิบปลาแดกอย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นคนชั้นต่ำกินว่าอย่างนั้น ดาราบางท่านบางคน ถึงก็ได้กล่าวบนเวทีทีเดียว ว่า คนส่วนใหญ่ ที่เป็นคนอีสาน ความคิดความเห็นทางด้านการเมืองอาจจะไม่เหมือนตัว จึงอนุบาลว่า คนเหล่านี้เป็นคนชั้นต่ำ ไม่เหมือนกับตนเองกับพวกที่นั่งฟังการประชุมหรือว่าการชุมนุมอยู่ ว่าเป็นคนชั้นสูง คนชั้นสูงนี่หมายถึง จะให้ไปนั่งเรือจิบไวน์หรืออย่างไร ถึงจะเรียกว่าคนชั้นสูง ซึ่งไม่สมเหตุสมผลเท่าไรนัก บางคนก็อนุบาลว่า จะไปเทียบกับคนอีสานนั้นไม่ได้ คนอีสานกินปลาร้าข้าวเหนียวก็พอแล้ว แต่คนอย่างพวกของตนต้องกินอาหารหลากหลายอย่างนี้เป็นต้น การทำเนาว่าผู้อื่น เป็นคนที่ต้อยต่ำต่ำชั้นวรรณะ กว่าตนนั้น ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจคับแคบจิตใจมีแต่อกุศล ไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นว่าผู้อื่นด้อยกว่าตนเพียงเพราะฐานะ บางรายถึงกับตั้งเพจและตั้งกลุ่ม เพื่อจะมาเหยียดคนอีสานโดยเฉพาะ บางทีก็พูดว่า คนอีสานนั้น เป็นโสเภณีเห็นแล้วน่ารังเกียจ คนอีสานนั้นเป็นคนต้อยต่ำ รู้ว่าตัวเองเกิดเป็นคนอีสานแล้ว ก็ยังจะมีลูกอีกอย่างนี้ก็มีครับท่านผู้ฟัง ถ้าท่านผู้ฟัง ยังไม่เคยได้ฟังก็ลองไปหาดูตามข่าวเอานะครับ ซึ่งมีจริง จัณฑาลมหาจัณฑาลในประเทศอินเดียก็ยังมีจริงจนถึงปัจจุบัน ยุคนี้เป็นยุค 2022 หรือพ.ศ. 2565 แล้วครับท่านผู้ฟัง แต่ก็ยังมีอยู่ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ได้ตั้งตนเอง เป็นผู้ที่มีชั้นวรรณะสูงกว่าผู้อื่น แต่การกระทำ ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นคนชั้นสูงเลย คนบางประเภท สามารถ อาบน้ำในแม่น้ำคงคา และแม่น้ำสินธุ ที่มีคนเอาศพลอยตามน้ำมาได้ โดยไม่กลัวเชื้อโรคใดๆทั้งสิ้น แต่กลัวกับที่จะโดนเนื้อต้องตัวหรือไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีวรรณะจัณฑาล เขาจะมองเห็นว่าคนอื่นเป็นคนที่ด้อยค่าน่าเกลียดน่ากลัว ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานยิ่งกว่าพยาธิ ยิ่งกว่าแมงวันตอมอะไรสักอย่าง ท่านผู้ฟังครับ คนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติศาสนาใดหรือชนชาติใดวรรณะไหน ไม่ได้มีเหตุผลว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีได้ แต่การกระทำต่างหาก ที่บ่งบอกว่าผู้นั้นเป็นคนสูงส่ง หรือเป็นคนที่ดี ไม่ได้อยู่ที่สกุลลุนชาติ เพราะว่าบางคน ที่มีนามสกุลดีก็ยังสามารถขับรถชนตำรวจตายได้ แล้วก็หนีการจับกุมอีกต่างหาก บางคนเป็นถึงผู้กำกับก็ยังเอาถุงดำไปคลุมเขา บางคนอ้างว่าตัวเองสูงส่ง แต่ผู้อื่นต้อยต่ำ กับทำตัว ที่จะพากันไปนั่งเรือเร็วกินเบียร์กินไวน์อยู่ในแม่น้ำบางครั้งอาจถึงกับเสียชีวิตเลยก็ได้ บางคนก็อ้างว่าตัวเองเป็นคนดีสอนพระพุทธศาสนา ที่ว่า สอนให้ผู้อื่นทำความดี แต่ตนเองกลับ ไปฉ้อโกงเอาหวยของผู้อื่นมาได้ บางคน ตั้งตนเอง เป็นสถาบันสอนให้ผู้อื่น มีจิตที่จะบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคม แต่กลับเป็นผู้ที่ฉ้อโกงโดนจับมาแล้วก็เห็นอยู่ เพราะฉะนั้น การที่เราเหยียด เชื้อชาติ ชนชั้นวรรณะกันนั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดี ดังนั้น จึงอยากให้บุคคลได้ฟังรายการ zxkhlup Channel นี้ได้ฟังได้คิดได้วิเคราะห์และได้ให้กำลังใจ กับคนที่มีฐานะต่ำกว่า เพราะทุกคน มีความคิดมีความรักมีจิตใจเหมือนกัน สวัสดีครับ